สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะที่นี่ Speed Channel True Vision ช่อง 118 นะครับกับรายการ Race Show ของเรานะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนาม Thailand Circuit นะครับซึ่งวันนี้โชคดีมากนะฮะได้เห็นทั้งนักแข่ง Moto2 นะครับมีคุณฟิล์มรัฐภาคได้ซ้อมที่นี่ด้วยนะครับกับรายการของเราวันนี้นะฮะจะขออนุญาตเปิดที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์นะฮะกับกลุ่ม Superbike หนึ่งกลุ่มนะครับที่เรียกว่า JC Superbike นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ มีรถ ในครอบครองเยอะ เช่นพวก S 4 R รถซิ่งต่างๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะได้พูดคุยกับคุณคิมนะฮะที่ดูแลกิจการอยู่รวมกับเพื่อนฝูงเขาวันนี้มาขับขี่เล่นกันที่ Thailand Circuit นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะฮะ ผมเจอเสี่ยมาช้ามากเลยนะฮะ เสี่ย ยังไม่เข้าเลนเลยคุณหวัดดีคุณผู้ชมแล้วเหรอ
ดีแล้วสวัสดี
โอ้เสี่ยตัดผมมาด้วย
ที่มาช้าก็เพราะซื้ออาหารมาให้เราตะกี้โทรมาถามลูกน้องคุณบอกไม่มีข้าว
อ๋อ
ผมซื้อข้าวมา8 กล่องเผื่อคุณด้วย
ซื้ออะไรมาฮะซื้ออะไรมาฮะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
โถเซเว่นนานนะเขาบอกสะดวกซื้อทำไมคุณสะดวกนานจังฮะ
ไปเรื่อยครับ
<laughs> เอานะฮะเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์เขาด้วยกันนะ
แหม ได้ได้ได้
ก่อนที่จะขับขี่กัน
ได้
ต้องไปดูความพร้อมหน่อย
นี่เข้ามากันกี่คันนะครับ
เขามากันสองคันนะฮะจากสำนัก JC Superbike
อ๋ออ๋อ
นะครับเห็นว่ามีรถแรงๆอยู่เยอะ คุณบิโยทินก็เอาตัว Ducati Diavel มา
เดเวลมาคันนี้รถขี่
นะฮะ วันนี้โชคดีมากเนี่ยที่ได้ยินเสียงล้านลาอยู่นั่นนี่คือฟิล์มรัฐภาคนะ แต่วันนี้จะมีทั้งรถเขาเรียก One Make Race ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นของเราครึ่งชั่วโมงมอเตอร์ไซค์นะฮะเดี๋ยววันนี้เขาเรียกว่าแบ่งกันขับขี่แล้วกัน
ครับ อืม อืมอืม
นะฮะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปพูดคุยกันเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณผู้ชมครับเราได้ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับกับ JC Superbike นะฮะต้องสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวคุณผู้ชมเลยครับ
ครับผมต้นครับ
คุณต้นและ
ครับผมคิมครับผม
คุณต้นและคุณคิมจากสำนัก JC Superbike นะฮะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะฮะที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยเอสพานาอาเคยไปใช้บริการนะฮะเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมได้เห็นแน่นอนนะครับ
เคยแล้ว
เพราะว่าของแต่งเยอะมากนะฮะบอกเลยดีกว่าทำไมต้อง JC Superbike มันมีต้นกำเนิดมายังไงครับ
อ่ะ
ก็ JC Superbike ก็เป็นการรวมตัวของเพื่อนอย่างผมกับคิมแล้วก็เพื่อนอีกคนสองคนนะครับชอบใน
ครับ
Superbike ด้วยกันชอบในสองล้อ
ครับ
ก็เลยรวมตัวกันเกิดขึ้นมาด้วยการเริ่มต้นจากการชอบก่อน หลังจากนั้นเราเริ่มมาลงลึกในเรื่อง detail accessory ของแต่งรายละเอียด
ครับ
ต่างๆจนลงลึกไปถึง service ก็เลยทำให้เกิดมี JC Superbike ขึ้นมา ครับ
นะฮะเป็นการรวมตัวคนชอบความเร็วเหมือนกัน
เอ๊ะแต่ได้ข่าวจริงมีรถยนต์ด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อก่อน
ใช่ครับ
พี่เคยเห็นตระกูล200นี่ใช่จากเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ไหม เออนี่เป็นเคยลงหนังสือ
เขาเรียกว่าคนรักความแรงนี่เคยลงหนังสือ Race Superbike ของคุณแล้วด้วย
ใช่ครับใช่ เลสก็เคยลง
นะครับ Race Magazine ก็เคยลง
ใช่เคย เคยจำได้มี200อยู่ฝูงหนึ่งอ่ะใช่ไหม
มีครับ มีทั้ง 200มีเซเว่นมีซูเปอร์อะไรพวกนี้ครับ
ใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะผมเห็นนะฮะ
คือจริงๆจริงๆเราเริ่มมาจากรถยนต์นี่แหละครับเริ่มมาชอบแต่งชอบวิ่ง
ผมก็เห็นมา ครับ
quarter mile ชอบทำรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
พอรถเรามาได้ถึงอิ่มตัวจุดหนึ่งแล้วเราก็เลยมาลงลึกเรื่อง
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์สองล้อครับ
นะฮะ พี่บีผมจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขามาใครที่ดู Speed Channel อยู่ก็ได้เห็นไป Speed Rider
Speed Rider ครับ
ใช่ไหมฮะมีไปออกรายการมาเหมือนกัน
ใช่ครับ มีไปออกรายการมาก็แนะนำเกี่ยวกับสองล้อความเร็วนี่แหละครับ
ครับนะฮะก็เป็นรายการของพี่ของน้องนะฮะทั้งสองท่านในวันนี้เอาสองคันมาเนี้ยด้านหน้านะฮะโอ้โหมันหน้าตาเอสปานาอาถ้าเดิมๆเนี่ยเราเห็นรู้อยู่แล้วว่ามันหล่ออยู่แล้ว
ครับ
เป็นฉลามขาวที่หล่ออยู่นะฮะแต่คุณทีมเล่นยัดของอะไรเข้าไปเนี่ยนะฮะมันดูแบบกลายเป็นโอ้โหยิ่งกว่า world class อีก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงอันนี้พี่ข้องใจส่วนตัว
ฮะ
มันถูกหรือมันดีทำไมตอนนี้ใช้กันเยอะเหลือเกิน
คือ ถ้าเทียบกับเรื่องในราคากับperformance ของตัวรถเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบในเรื่องเทียบกับรถญี่ปุ่นเอยหรือไม่ก็เป็นดูคาติเอย
ครับ
S พันตัวนี้เป็นตัวที่ไม่แพงไม่ถูกเกินไป ถ้าในเทียบใน superbike ต่างๆ
เอาราคาเปิดใหม่แบบ virgin เลยไม่ทำอะไรเลยประมาณ
อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาทไม่เกิน
เฮ้ยก็ไม่แรง
ประมาณ 990,000 1 ล้านครับ
นี่ คือที่นี่เรามีบริการจำหน่ายและนำเข้าแบบ32ด้วย
ครับ ใช่ครับ เรามีเป็นรถเดิมๆมาเลย
ครับ
ถ้าคุณได้รถเดิมๆมาแล้ว คุณไม่ชอบคุณอยากจะใส่แต่งอะไรก็ตาม ก็มีให้หมด ครับ
ทุกชิ้น
ทุกชิ้นยันตัวน็อตแหละครับ
แต่คุณผู้ชมจะดูคันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยแต่งยับนะครับ
ไม่กำลังจะบอกว่าคันนี้อยากได้คันนี้แต่งเท่าไหร่
ถ้าสมมติมีงบมา
ประมาณนะมีงบแบบอันนี้เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย
ทำประมาณเนี้ย ใช้งบประมาณเท่าไหร่
งบประมาณในการนี้คันนี้ต้องบอกก่อนของเจ้าคิมเขา
ครับ
ครับ
นะครับรถคันนี้ใช้การตกแต่งอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณครึ่งล้านบวกบวก
ครึ่งล้านบวก
อันนี้ไม่รวม service charge นะฮะบวกเหมือนโรงแรมเลยนะครับอันนี้คือยัดเต็มทุกอย่าง
ครับก็พยายามที่จะใส่รายละเอียด
นะ
detail ของแต่งให้ได้มากที่สุดครับ
มีเครื่องกับเฟรมอีกคันหนึ่งเนี่ยไอของที่ถอดไปประกอบได้คันหนึ่งเลย
ครับ
พี่มอง นี่คือทุกชิ้นแล้วอะ
คุณหมายถึงของผมอะฮะอ๋อหมายถึงอันนี้ฮะ
ไม่ใช่คันนี้หมายถึงว่าถ้ามีเครื่องมามีเฟรมมาใช่ไหม
อ๋อ ครับ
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 ทั้งคันเลยเนี่ย
ได้ครับ
พอนี้เปลี่ยนหมดทั้งคันเลยเนี่ย
ได้เลย แทบ
เปลี่ยนเป็นเข่ง
จะทุกชิ้นแล้วครับ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยดูที่วันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะฮะคุณต้นนี่คือรถนี่คือฟ้าเดิมโรงงาน
ฟ้าเดิมโรงงานเลยครับ
มาแบบนี้
เป็นคอลเลกชันของปี 2012 ครับผม
ครับ
สีนี้จะเป็นสี Special Color ครับ
อ๋อ
ครับ
มีครีบนี่ชิวหน้าเขาบอกตอนนี้เป็นชิวที่แพงที่สุดในโลก
ครับ
นะฮะใช่ไหม
คุณบีมก็
ผมโดนบังคับไปฮะผมเห็นเขาที่นั่นส่งรูปรถคันนี้มาผมไม่แต่งก็ซวยนะครับ
ไม่เมื่อวานคุยกัน
ครับ
พี่บี ชิวเป็นหมื่นเลยแล้วบีมาไหมเอาสิพี่
โดนนะฮะโดนครับโดนอันนี้ตัวอุดกระจกเวลาวิ่งสนามไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อะไรแต่งฮะ
โดนไหมโดน
เป็นตัวก้านคลัตช์ของ HP4 ครับผมครับ
นะฮะพี่บีฮะของแต่ละอย่างนี่เซียนมากๆนะฮะแต่ราคานี่เขาค่อนข้าง
สวยสวย
ถูกกับดูคตินะผมว่า
ถูกกว่าครับใน
ถูกกว่าครับ
เนาะ
เรื่อ
ถูกกว่าครับ
งของแต่งก็ตามตัวรถก็ตามเนี่ย ถ้าคนที่เคยเล่นดูคาติมาแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะชอบ BM ตัวนี้มาก
อืม
เพราะว่าตอนหนึ่งตอบสนอง performance แน่นอน 2 รูปลักษณ์ดี
ครับ
3 ของแต่งถูก
อืม
4 ราคาเนี่ยพอจับต้องได้
อืม
ครับ
อันนั้นคือที่มาใช่
ถือว่าถูกนะ ถือว่าถูกนะถ้าประมาณบวกลบประมาณล้านหนึ่ง
แล้วก็แบบมันเป็นอะไรเป็นไอดอลของคนที่รักสี่สูบที่แท้จริง
ใช่ครับ
นะฮะอย่างดูคติมัน L-twin เนี่ยเราขี่ก็รอบต้องใช้รอบใช้
ใช่ฮะ
torque แต่พวกนี้มันโอ้โหซุ้มเสียงจัดจ้าน
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
นะฮะแล้วอย่างคันนี้เนี่ย modify อะไรพิเศษบ้างครับ
ถ้าอย่างพิเศษเลยตัวนี้ก็คือผมจะเน้นเรื่องของระบบเบรกครับที่เห็นเลยก็คือ
ครับ นี่ด้านหน้านะฮะ
ใช่ครับจะมีตัว สายถักเนี้ยครับตัวปั๊มล่าง
แถวบ้านเรียกเบรกโคตรแพงนะครับผม สายถักมันจะเอาข้อต่ออะไรขนาดนั้น
สายถักมีจานเบรกนะครับมีโช้ค
ครับ
ครับ
นี่มันแนวรถยนต์เลยนะเนี่ยมาแบบทั้งยวงเลย
เออโหนี่ทำแบบบ้าไปแล้วอ่ะนะฮะ
ฮะ
อ้าวทำไมตอนนี้ใส่เสื้อหนาวเหรอครับ
ไม่
คืออุ่นยางครับ
โอ้
อุ่นยาง warm ไว้หน่อยนะฮะ
โหยาง
พร้อมฮะ
ดีเนาะของเราต้องไปสะบัดสองสามรอบมันอะนะฮะนี่เขาอุ่นหมดเลยแบบมีไมโครเวฟมาไงเออ อันนี้ครึ่งอันนี้คือราคาแต่งเฉยๆนะ 500,000บวกบวก
อือฮึ
นะ เดี๋ยวคุณอย่าทำหน้าคันได้ป่ะผมเห็นแล้วใจผวา
ไม่คือพี่กำลังมองอยู่ว่าปกติเนี่ยเราต้องคุยกันถึงว่าพอใช้แล้วเราอยากได้ก็ต้องราคาพิเศษใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปจิ้มรอเขาเบื่อก่อน
เออ เออ อ๋อ
คือวิธีการก็คืออยากได้คันนี้แต่ขอราคา มือสอง
อ๋อ
เอาไว้ทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือน้องเขาแต่งให้เรียบร้อยแล้วฉลาดนะ
ฉลาดฉลาดฉลาดนะฮะอย่างคันนี้เนี่ยมาเต็มนะฮะคุณทีมครับแล้วอย่างที่ผมเห็นเนี่ยทำไมสีมันพิเศษหรืออะไรครับ
ตัวนี้เนี่ยจะถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเป็น BMW S Pana R Gobet Edition
อืม
ก็คือความแปลกใหม่ของมันก็คือตัว fairing สีของ fairing
ครับ
ซึ่งสีตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แข่ง SBK ของปี 2013
อ๋อ
ตัวนี้ใหม่กว่าอีก
ใหม่กว่าครับ
ใหม่ครับ ใหม่ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูใหม่
คือในระดับโลกที่เขาใช้แข่งเนี่ยก็คือเป็นลายสีนี้เลย
ครับ
นะครับ
อืม
ตรงพิเศษตรงที่ว่ามันมาจากตัวนี้มาจากอังกฤษ นะครับมาจากประเทศอังกฤษคือ SBK เนี่ยคือการแข่งขันของประเทศอังกฤษ
ครับ
ซึ่ง Gobet Edition เนี่ย Gobet ก็คือสปอนเซอร์ของ BMW
ครับ
อืม
นะครับ Gobet ก็เลยทำชุดนี้ออกมาให้
อืม
คนที่เรียกว่าผู้บริโภคอย่างเราได้จับต้องได้
ครับ อืม
นอกจากจะมีในสนามแข่งจริงๆแล้วตัวรถที่สามารถจับต้องได้เนี่ยสามารถซื้อใช้สอยได้ ในถนนนะครับที่เขาบอกว่าหนังหุ้มเหล็ก
อ๋อ หุ้มเหล็ก อืม
นะฮะดังนั้นทักษะควรจะต้องมีสูงมากกว่าการขับรถยนต์
ครับ
เพราะว่ามันถึงตัวเลยเวลาล้ม
ใช่
แล้วก็มันเกิดประสบการณ์กับผมแล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยรู้ว่า
เคยล้ม
เคยล้มครับ
ผมมีน้องชายเคยนี่เลยตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เลย
เออนั่นว่าครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
นั่นแหละครับน้องพี่อย่างนี้เลยครับปัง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 แล้วลุกขึ้นแบบ
ลุกขึ้นมาม้วนหน้าด้วย
ม้วนเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมีคลิปให้ดูข้างล่างเดี๋ยวดูนะมีคลิปด้วย
เออ แย่เลิกได้ป่ะเออ
ไม่ได้เว้ยอันนี้เก็บไว้นานเลยบอกว่า
ไม่เดี๋ยวผมถามก่อนเอางานเอาการนิดนึงก่อนจะไปขับขี่กันเนี่ยผมให้ฝากเบอร์
โอเค
JC Superbike หน่อยเผื่อคุณผู้ชมที่รัก
ครับ
S พัน R นอกจาก S พันเนี่ยนะครับBM เนี่ยยังมีขายทุกคติคือขายทุกยี่ห้อเนี่ยจริงๆ
ครับ
มีคาวา
แล้วใช่ไหม
มีอะไร
ใช่ครับ
มีมือสองด้วยไหมเหรอมีมือสองด้วย
ฝากเบอร์หน่อยแล้วไปหาที่ไหนได้ครับ
ก็ถ้าจะติดต่อ JC Superbike นะครับ
นี่
ก็โทรได้ที่เบอร์ 0846661818
ตามด้านล่างนี่เลยครับตามด้าน
นะครับ
นะฮะแล้วก็สามารถเข้าไปได้มันตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ล่างนี่เลย
อยู่ตรงเกษตรตัดใหม่นวมินทร์ครับ
ที่ทำการครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นเต็นท์รถอยู่ตรงข้ามสตรีวิทย์2เลย
ครับ
นะครับ สังเกตง่ายๆก็จะเป็นเต็นท์รถเข้าไปปุ๊บก็จะเจอดงมอไซค์
โอ้โห
ตู้หนึ่งอยู่ตรงนั้น
ฮะแต่ผมชอบนะฮะเวลาเขาเขียน marking ยิ่งกว่า GPS นะฮะตอหม้อที่เท่าไหร่ฮะ
146 ครับ
มันเป๊ะมันไม่ทางเคลื่อนย้ายไปไหนได้ไง
ถ้าดูตัวเลขตอหม้อตรงกลางเนี่ย
ไม่เขาส่งให้บีมคนเดียวเปล่า
ไม่ได้เขาส่งนี้ในเว็บเลย
อ๋อ
ตอหม้อให้146 นะฮะ
พอเห็น 146 ปุ๊บเนี่ยมองด้านซ้ายใช่เลย
ครับผมนะฮะ
ไม่มีสะดุดแน่นอน
เข้าไปก็จะเจออยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันครับ
สามารถปรึกษาได้เรื่องของรถมือสองรถซิ่ง
ครับ
มอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อ
มอเตอร์ไซค์ ทุกยี่ห้อครับ
และเป็นตัวแทนจำหน่าย Authorized Dealer ของ Alpha Racing
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวคงไปโดนกันคนละชุด2ชุดนะฮะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตขับขี่ด้วยกันนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ